การจะรู้เท่าทันสื่อต้องรู้ลึกลงไปว่าสื่อต่างชนิด ต่างรูปแบบจากต่างองค์กรล้วนมีเบื้องหลังที่ซับซ้อน การสื่อสารของมนุษย์ตั้งแต่ยุคดั้งเดิมจนถึงยุคปัจจุบันที่เราอยู่ในโลกดิจิตอลมีข้อมูลข่าวสารสื่อที่หลากหลายทั้งวิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์เรายิ่งต้องรู้เท่าทันว่าภายใต้เนื้อหาและกลวิธีรูปแบบการนำเสนอมีอะไรที่ซ่อนอยู่ ถ้าดูประเภทเนื้อหาที่เราดูกันแทบทุกวันคือข่าวที่เราคิดว่าเป็นสื่อให้ความจริงมีผลประโยชน์ต่อส่วนรวม แต่ข่าวไม่จริงเสมอไปเพราะข่าวอาจเป็นข่าวปลอมหรือเฟคนิวหรือบางข่าวก็แฝงอคติบางข่าวก็แฝงโฆษณา หรืออาจเกิดจากการแย่งกันนำเสนอข่าวให้ไวที่สุดไม่มีระบบตรวจสอบที่เข้มงวด แต่เราสามารถรู้ทันเข้าใจเป้าหมายผู้นำเสนอเพื่อเลือกใช้ประโยชน์ได้ รายการสารคดีคือเรื่องราวของความจริงข้อมูลเรื่องราวเชิงลึกแต่บางครั้งสารคดีเองอาจแทรกชุดความคิดที่ผู้ผลิตต้องการมีกระบวนการสร้างเนื้อหามุมมองทำให้เราเชื่อว่าเป็นความจริงทั้งๆที่อาจไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป รายการวาไรตี้เป็นรายการที่นำเสนอเนื้อหาที่หลากหลายสนุกสนานบันเทิงแต่อาจแฝงชุดความคิดครอบงำการเหยียดหยันตีตราล้อเลียนละเมิดสิทธิ ประเภทรายการละครซีรีส์ที่เป็นรายการบันเทิงสามารถดึงดูดผู้คนให้ติดตามเรื่องราว แต่บางครั้งสอดแทรกทั้งค่านิยมเหยียดเพศเหยียดผิวความรุนแรงหรือการแอบแฝงโฆษณาที่มีการให้ตัวละครถือสินค้าในฉาก โฆษณาสินค้ายุคใหม่ ที่มาแบบแนบเนียนรวมทั้งแฝงค่านิยมผิดๆนอกจากนี้ยังมีการแทรกโฆษณาในรายการทางโทรทัศน์เช่นช่วงพูดคุยที่แฝงการขายอาหารเสริมแบบเนียนๆเป็นการกระตุ้นให้เกิดความต้องการสินค้านั้นไม่รู้จบ ส่วนประเภทสื่อใหม่ยิ่งก้าวหน้าด้วยการใช้ AI ตามพฤติกรรมมนุษย์และยัดเยียดสินค้าในช่องทางสื่อต่างๆของเรา ทำไมสื่อถึงทำแบบนั้น สาเหตุมาจากปัจจัยภายนอกคือข้อจำกัดสังคมเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมที่กดดันให้สื่อเสนอความจริงไม่ได้ ปัจจัยภายในได้แก่นโยบายองค์กรสื่อเทคโนโลยีในองค์กรไม่เพียงพอความไม่เป็นมืออาชีพของสื่อ ทีนี้เราก็พอจะรู้แล้วว่านอกจากสื่อจะมากับเนื้อหาแล้วยังแฝงมาด้วยความคิดความเชื่อค่านิยมต่างๆและอาจแฝงโฆษณาด้วยตอนนี้เรามีฤทธิ์แบบนี้แล้วก็สบาย